นี่คือหนึ่งในร้านซาลาเปาเก่าแก่ของราชบุรี ที่ได้มีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่นมาเกือบ 50 ปีแล้วล่ะครับ ดูเนื้อซาลาเปาก็รู้แล้ว นุ่มฟูเด้งฉ่ำไส้แน่นๆทุกชิ้นทำเองนุ่มหอมสดใหม่ทุกวันเลยล่ะครับ บอกเลยว่าคนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยังต้องตามมาซื้อ ร้านอยู่ในซอยตลาดราชบุรีเลยครับซาลาเปาก้อนทองราชบุรี ทั้งซาลาเปาขนมจีบเนี่ยที่ร้านทำเองหมดเลย ขนมจีบลูกใหญ่แน่นมากถั่วดำต้มกลิ่นหอมโชยมาเลยครับ ดูความชิ้นใหญ่ของขนมจีบซะก่อนไส้หมูโรยด้วยเนื้อปูเต็มคำชิ้นใหญ่ขนาดนี้เชื่อไหมครับแค่ 6 บาทเองซาลาเปาที่นี่ขึ้นชื่อมากบีออกมาแป้งซาลาเปาเนื้ออย่างนุ่มไส้โคตรแน่น ที่กินอยู่นี่เป็นไส้ถั่วดำครับ ขายดีมากๆ ไส้ผักนี้ก็แน่น มาดูไส้หมูสับไข่เค็มกันบ้างก้อนใหญ่ ๆ เลย ดูมันโถ มีความแบบเต่งตึงนุ่มฉ่ำฟูมาก ตอนกัดเข้าไปนี่คือแบบอยากค้างไว้ให้นานที่สุดเลยครับ กลิ่นหอมฟักทองบางๆ ผมไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคนต่างจังหวัดถึงมาซื้อไปฝากกันโอ้โหไส้ถั่วแน่นทะลักใครจะไปเชื่อว่าซาลาเปาชิ้น 15 เท่านั้น มากันด่วนๆครับ